วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จังหวัดสุรินทร์ อันเป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน บ้านโคกไทรงาม ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มแรกมีสมาชิก สามสิบห้า ราย ปัจจุบันมีสมาชิก เจ็ดสิบ ราย ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนามีความมุ่งมั่น สนองพระราชดำริที่จะให้การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นไปอย่างมีคุณภาพ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีความประณีต ปราศจากการปนพันธุ์ข้าวเมล็ดแดง เพื่อให้พันธุ์ข้าวพระราชทานเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีและมีคุณภาพที่สุด ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการทุกกลุ่มจะต้องตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่ม เพื่อดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ประธานกลุ่มสมาชิกกลุ่ม และเจ้าของแปลงนาร่วมกันตรวจสอบโดยราคาพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานเข้าเกณฑ์ เป็นพันธุ์ข้าว เป็นข้าวพันธุ์พระราชทานของมูลนิธิชัยพัฒนา จะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นจากราคาข้าวของกรมการค้าภายใน เพื่อเป็นรางวัลในการผลิตข้าวอย่างมีประณีตและมีคุณภาพ ซึ่งสมาชิกบ้านโคกไทรงามได้ดำเนินกิจกรรมตามที่กำหนดครบถ้วน ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถผลิตพันธุ์ข้าวผ่านเกณฑ์ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานได้ หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม ทำให้มีสมาชิกมีรายได้ที่ดี สามารถเลี้ยงครอบครัว และเป็นตัวอย่างแก่หมู่บ้านอื่นๆด้วย ส่วนสมาชิกที่ไม่ผ่านเกณฑ์สองคนเนื่องจากข้าวมีการปนเปื้อนตอนเก็บเกี่ยว จึงได้พระราชทานคำแนะนำให้สมาชิกในกลุ่มช่วยกันดูแลแบบเพื่อนช่วยเพื่อนโดยมีพระราชประสงค์ให้สมาชิกผ่านเกณฑ์ทุกคน นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาส่งเสริมอาชีพด้านต่างๆแก่สมาชิก ทั้งการเลี้ยงปลานิลจิตรลดา เป็ดและไก่เพื่อบริโภค รวมทั้งส่งเสริมการทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ จากเดิมชาวบ้านใช้สารเคมี ผ้าทอที่ได้จึงมีคุณภาพไม่ดีและขายได้ราคาถูก โดยได้ส่งเสริมให้ปลูกต้นหม่อนพันธุ์พื้นบ้าน เลี้ยงไหมพื้นบ้านพันธุ์นางแสด และส่งไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้สมาชิกทอผ้าไหมที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติได้สวยงาม จำหน่ายได้ราคาดีกว่าเดิมถึงสี่เท่า จนปัจจุบันจากอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพที่ทำควบคู่กับการทำนา สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ในหมู่บ้านยังมีหมอช้างที่เดิมเคยออกคล้องช้างในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และตามแนวชายแดน เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประจำถิ่นที่สืบทอดมาถึงรุ่นหลัง ทั้งเส้นทางวิธีการคล้องช้าง การแต่งกาย และเครื่องรางประจำหมอช้างที่ถ่ายทอดมาสู่คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ โดยมีพระราชดำรัสให้อนุรักษ์ไว้ โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน บ้านโคกไทรงาม ยังได้รับการสนับสนุนการจัดหาแหล่งน้ำ ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ เส้นทางคมนาคมในหมู่บ้าน และรถเกี่ยวข้าวพระราชทานสำหรับสมาชิก โดยมีการจัดตั้งกองทุนซ่อมบำรุงรถเกี่ยวข้าว เพื่อส่งเสริมการผลิตแบบครบวงจร โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินงานของสมาชิกบ้านโคกไทรและพระราชทานกำลังใจแก่ราษฎรที่เข้าร่วมโครงการ
ก็อยากจะให้ เนี่ยฝึก คนรุ่นหลังสืบต่อไป เรื่องปลูกข้าวก็เหมือนกันก็ต้องฝึกคน ต่อไปอย่างที่ ที่ว่ามันยังไม่เข้ามาตรฐานนั่นน่ะ ก็ไม่ใช่ถึงไม่ดีเพราะเราดูแลดีนะก็เลยเอาเอามา สีแล้วก็ใช้ คือ เป็นข้าวสำหรับขายให้คนหุงกินเนี่ยก็เป็น ข้าวอย่างจันกระผักขายที่ร้านจันกระผักบ้างขายที่ อื่นๆบ้างก็เป็นที่นิยมมากเพราะว่า ถือว่าเป็นของดีเป็นข้าวอินทรีย์ ดีกับสุขภาพ
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย กองพลทหารราบที่ หก จังหวัดสุรินทร์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรักปัจจุบันมีกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจที่ สอง กองกำลังสุรนารี ดำเนินการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดีสู่ชุมชน ในพื้นที่ชายแดน หลังจากมีพระราชดำริให้กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม จัดกำลังพลไปอบรม โครงการทหารพันธุ์ดี ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จังหวัดเชียงราย เพื่อนำความรู้ไปขยายผลให้กับกำลังพล ครอบครัวของหน่วย และประชาชนในพื้นที่ โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตำบลตาเมียงดำเนินงานในพื้นที่นำร่องสี่หมู่บ้านประกอบด้วยบ้านหนองคันนาหมู่ห้าบ้านโนนมะยางหมู่หกบ้านหนองคันนาสามัคคีหมู่แปดและบ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาได้รับเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครัวเรือนและพันธุ์เป็ดพันธุ์ไก่พระราชทานจำนวนหนึ่งร้อยสิบครัวเรือนโดยมีทหารเข้าไปเผยแพร่ความรู้การทำเกษตรอย่างถูกวิธีและนำสมาชิกไปศึกษาดูงานโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่ต่างๆจนสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตน และสมาชิกที่เป็นต้นแบบได้รับการขยายผลเป็นรูปธรรมสามารถนำผลผลิตมาบริโภคไม่ต้องซื้อจากตลาดแจกจ่ายแบ่งปันให้แก่เพื่อนบ้านและจำหน่ายเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ในการนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของบ้านสมาชิกรวมห้าหลังคาเรือนซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่แรกเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบด้วยบ้านนางทวีสาคเรศซึ่งปัจจุบันมีนายกิติศักดิ์สักรักรำลูกชายดำเนินการต่อจากมารดานายวีรชัยแขกรำนางพยอมหานึกนางจำปีโภคทรัพย์และนางสุลาวันโคตรบุปผา จากนั้นพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หกและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำผู้แทนทหารหน่วยงานท้องถิ่นหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยและโรงเรียนเข้ารับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักพันธุ์ไก่พันธุ์เป็ดและพันธุ์กบ ทั้งนี้กองพลทหารราบที่หกค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีสนองพระราชดำริเพื่อให้ทหารที่มีความสนใจในด้านการเกษตรมีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยเมื่อปลดประจำการแล้วจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่ทหารที่เข้าร่วมโครงการเพื่อนำกลับไปปลูกที่บ้าน ให้มีผักปลอดภัยบริโภคหากมีผลผลิตมากสามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้ ทั้งยังพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่ทหารปลดประจำการเพื่อนำไปชักชวนเพื่อนบ้านเป็นการขยายความรู้สู่ชุมชนท้องถิ่นสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน ปัจจุบันกองพลทหารราบที่หกยังจัดตั้งเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้และศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ส่วนแยกนครราชสีมา นอกจากนี้กองพลทหารราบที่หกได้จัดกำลังพลกองกำลังสุรนารีดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยขยายผลในพื้นที่หมู่บ้านชายแดนที่รับผิดชอบรวม ยี่สิบเอ็ด อำเภอใน ห้า จังหวัดได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่คณะทำงานและสมาชิกโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยว่าในช่วงที่โรคโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดหลายประเทศขาดแคลนอาหารการกินแต่ประเทศไทยไม่มีปัญหานี้เพราะสามารถปลูกพืชผักเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานเองได้
แต่เท่าที่ดูอย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็เห็นว่าเรามั่นคง แล้วก็ดีกว่าคนอื่นเขาแยะ ก็ต้องคือตอนที่ต้องขยันขันแข็งคิดพึ่งตัวเอง แล้วก็คิดมีสิ่งใหม่ๆ ก็รู้สึกก็มีทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็ทำลงมือบางอย่างก็ดูจากคนอื่น บางอย่างก็คิดเอาเอง อย่างนี้ก็ทำให้เป็นส่วนที่ยังอยู่รอด